บานนี้ ใน ตอนนี้ ศาสนาโนขึงคอนกะย้อนยุคไปตามการทานเอ้ยอิมนะรักษาศีลกินทานจังสิไปเนาผักบอนโฮมโพดอกสามต้นเอิมนะไผ่ผู้สนโนใจสางภาวนาเพียรพามผืนทองคำมาตรงไว้ ไปเนาไต ว่าห่มโพม นะละไผ่ผู้ทำบาปให้กวดกายลงนรกยกแต่คอขึ้นมาลิงแดดลำดูดอกบนฟ้าเวทนาเอาให้บอกทำบุญเฮ็ดแต่บาปบอกเคยกราบดอกพระเจ้าบอกเคยเข้าหอดวัดวา อิมนะพลาบุญบ่น้ำหอยได้ลอยวนในหม้อใหญ่ไฟนรกอดเอาได้เผาไหม้ตลอดกาลฮะเมื่อนี้เจ้าภาพทานได้ตกแต่งปนแปงลูกหลานพอใช้หยุดสีอย่าไหนบ่ได้ ไปเนาไฟ นรกหลวงคือเว้านะมีแต่เอาโนตนเขาสวรรค์ทองไปยองยองวิมันทองรับอยู่แล้วประดับแก้วเพชรมณี นะละพุทธการเพิ่นกล่าวสี่ไผสางก็กองการอุทิศทานไปหาผู้มิงหมอละนาเมียนได้บนหลังทั้งสองข้างสองทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ตายและพี่น้องที่ท่านเข้าเจียกหาละมีตัวอย่างอยู่แล้วนาพระเจ้าใหญ่พิมพิสารเดชน้อมนะ ละเนาในปรางราชคึกทอดถวายเป็นคนเขาอุทิศท่านไปหาเจ้าเปโตผู้ทำบาปกินของสงฆ์แต่ศาสตร์พลได้ตกหม้อนรกไฟ นะละพ้นจากศาสตร์นั้นได้มาเป็นเปรตทรมานนะละพิมพิสารกระทำบุญอุทิศทานในครานั้นพระจอมธรรมตรัสไว้เก้าสิบเอ็ดกันเตียเป็นเปรตเหตุปารภไว้จังสี่ทะเลงตานได้อ่านก่อน ยนะละเปียดญาติเพิ่นเลยกล่าวย้อนได้ไปเกิดบนเทพา มีเวมันปังป่าล้วนแต่เป็นของทิพย์สะอาดดีสีเกียงสอกวีผู้นำสอนประพันธ์ก่อนมาแจกจ่ายละโยมพ่อโยมแม่เอ๋ยเจ้าหัวลานมาบัญญายนะฝากแน่เด้อฝากตายายน้อพี่น้องอย่าค้าของ ปองมโน โอ้ย โอ้ย น้อม นะ เออมาบัดนี้นะสังขารคนบัดย้ำเท่าละย้ำเมื่อเมื่อเทียงไปทางลูกเต้าสิเนงนายละเลี้ยงลูกเต้ามาเป็นเจ้าเป็นนาย นะปะให้แม่เท่าเท่าได้หมมเมาแม่นนางคอย นะละยามชีวิตพ่อแม่คอยถอยอ่อนดอกเบิดแหง นะ ร่างกายเคยนอแข็งขันกะร่วงโรยนอไปหน้าอันว่าหูตาเศร้าผมขาวเขียวกะลอนพ่อแม่เฮาบ่คือข้าวว่าแตกปอนเหงื่อแห้งหลายเลี้ยงลูกเต้าบ่เคยท้อ ว่าหัวใจ อิ่มนะลูกหลายคน แม่กะเลี้ยง ให้ใหญ่ ได้ ให้นุ่งอุ่นกินดีพ่อแม่พี่ชีวิตทรัพย์สินได้ยอมมวล นะ เข้าในนาป่าในน้ำงัวควายอยู่ในคอกพ่อแม่ขายโนส่งให้ได้เฮียนหัวว่าสุแนว อิ่มนะละเมิดไปแล้วกะเมน แล้ว พ่อแม่บ่เสียดาย วาง อาศัยตอนปลายได้เพิ่งพา เวลา เท่า แต่เป็นอย่างบัดมาตกสมัยนี้ลูกได้ทำงานดีบัดเจ้ามีเงินใส่ สั่งมาหลาย ทีมพ่อแม่ ทีมพ่อ แม่ วางเพิงเจ้าบัดเกียเท่าเมื่อความเว้า แม่นบ่มี ลูกแม่เอ๋ยพ่อแม่น้องคิดฮอดลูกผู้นั้น คิดฮอดลูกผู้นี้มี จิลีบ่เห็นภัยเจ้าสุขกายสำบายใจ กะสร้าง เลย กะสร้างเริ่ม มัน ดาไทย แม่นี่นา ได้นอน น้ำตาไหล เลียนเลียนแม่สิคอยเจ้าอยู่เด้อจนฮอดมือสิ้นใจ ละชาวบ้านหามไปป่าสาเสียน หน้าลูกบ่ นอ คิดไปหลายกะแหงทอ นาง จอคอ มือกำแขนกลางคืนมา ขานไปเงียนเมืองเดือนดาวได้นางสาว เตีย หัว พ่อแม่เจ้าได้เหมือนเนื้อ เมื่อตัวลูกอย่ามา นอป่าเทียมเป็นพ่อเพียม แม่เพียมให้หวนหู คุณ พ่อแม่ โอ้ยเดโน วางเพิงเจ้า บัดเกียเท่าเมื่อความเว้า ปองสิไป ก่อนสินอน ไหว้ พระ แล้ว เมียกะวอนเทพไทยเทวราชอินตา เดโน สาธุเด้อ ขอ ให้ลิงลงมา มนุษย์สาภายใต้ ให้เพิ่นโดน บันดาล ให้ ใจน้องใจลูกของผู้ข้า นี้ สาธุเด้อ ให้ลูกคิดฮอดพ่อแม่ ยามเพิ่นเก็บไปป่าสา มามอง หน้า พ่อแม่เฮาสันดอกนา สัทธา โยม โอง โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย น้อม นะ เออมาบัดนี้นะเทศนามาสุดสาวขอเสาที่ไว้นี่ก่อนจบกระบวนเทศแล้วหลานน้อยสิตาวเมื่อนะโยมพ่อโยมแม่บ้านโนนชัยเอ้ยให้เจ้าคิดเอาเอื้อเนเด้อเมื่อยำกาสิขอลา เด้อครับโมพระเทียนเน้นหน่อย นะไผมาฟังทำคอยเจ้าว่าพอยอย่าฟ้าวจมอย่าฟ้าวผมเครียดเขียนเครื่องคอยได้ว่าก่อน เอ็มนะละบอนน้ำหนาแม่นมักมีขนำที่กะหัวเลียมนะละเพียพอแห้งเจ้าว่าลานผู้แสดงดอกวันนี้นะจีวรเหลืองนอพื้นผ้าปานฝนหามนอน้ำเหือสาดไม่เห็นเด้อดามเถื่อยาเสียวดอกให้ลมเป็นสมเด้อโมโยมนะละเนียมเสียไก่จากอมขมเสียห่างละหวานขันเสียไหลละจองวอกวอเสียละวำตาเอ้ยตาดำลาตาธรรมตาคำลาตาตีจักกะจันเมงอีเสียงชะนีดอกหำห้องเสียรางวงวาริงเลมนะ ละคือจังบ้านสาวอีสิไกลจากน้องเปียนฮะบ้านวังเขลาวังวนบงไหวเสลาคอบ้านสิหอสิเรลาบ้านวานน้องพี่มาลาบ้านมีชาวบ้านเกียงดงขีเสียได้ไกลจากบ้านว่าน้ามองสิห้างนองฮะ คือกระโดนโกกห้องสิไกลจากคนแดงแสงสุริลงลับสิห่างโลกากวงส่งทั้งปวงสิได้ลาปืนผาออกพรรษาผู้สาวโน สีกาเอ้ ญหลวงพี่บวงเสลากีบกี้สีแหล่สีห้างแดงคือจังไม่บักคาเลงโคกบักเนงเสลาดงองเสลาลาฟันขันมังเมยเสลาเกยนะคือจังตาวโนเตยตนเสลาไก่ไม่ไข่นุ่นบุญเออ เออ เออมาบ่เปลี่ยนนอจังบุญเสียได้พรากนอหมู่เจ้าขันไปแล้ว ก่อนละโน ศรัทธา โยม โอ้ย โอ้ย นอ